ใหม่เริ่มใหม่อ่ะตอนนี้เราจะทำคลิปให้ป้า
สาธุ คุณคุณพี่ยุพินเนาะ
ป้าคำใสนิดนึงนะครับ
แจกรางวัลให้เราก็ขอให้ ฝันของป้าคำใสว่าอยากได้หกล้าน
นะ
ถ้าได้หกล้านแล้วก็พากันไปทำบุญ แล้วเราก็จะสนุกสนานกันแล้วก็ แบ่งเงินส่วนหนึ่งให้คนที่ว่าเขาไม่มีโอกาสอย่าง คนแก่ เด็ก จะได้แจกกันไงคะ จะได้แจกกันแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้เขา
ใบเดียว
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เขาอยากได้รองเท้านะก็ยังไม่ได้มีปัญญาซื้อให้ หลายคนที่ยังไม่ได้รองเท้า
ขี้
อืม
ขี้ดิแม่
เด็ก
เลขอะไรเนาะเนี่ย
ใบเดียว
ๆใบเดียวใบเดียวก็หกล้านนี่ก็โอ้
ใบเดียวครับใบเดียวใบเดียว โอ้ใบเดียวหกล้านนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ
นั่นแหละ ขอให้คุณยุพิน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหันซ้ายก็ขอให้เงินมาหันขวาก็ขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างเขาจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆของเขาพูดอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหน เงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหาเจ้าให้เงินข้าวเหมือนหาฝน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮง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 ตลอดชาติ ให้เขาแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าเขาทุกวันทุกวันสาธุ
สาธ
ด้วยค่ะ คุณยุพินนะคะ
ุ
เอฟ ซี พี่อ๋อบอก
มีอะไรไหมครับ
จบแล้วค่ะคิดถึงคิดคิดคิดถึง
มีอะไรนะครับไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
คิดถึงกระตัน
นะคิดถึงกัปตัน
คิดถึงเด็กเด้
คิดถึงแดกเด้อ
อ
อ่าฮะ
จ้าคิดถึงเอ็ดน้อย
อืม เมื่อคืนว่าว่าจะฉลอง
เราเคยอยู่ด้วยกันเนาะ
ว่าคืนว่าจะฉลองทรัพย์สักหน่อยดันฉลอง
จ้า
ส่งน้องเขานะฮะอืม
เนาะ มันไม่ดีเลยเมื่อวานนี้เราไปก็ ไปซื้อของก็คิดว่าจะมากินกับเขาละที่เขามาดัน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 
อืมนั่นให้กันนะเนาะ
เออ
นั่นเป็นเอ่อต้องมาเลี้ยงส่ง
แล้วทำไม กลับบ้านวันนี้เนาะ
ครับ
เมื่อวานนี้เขากลับบ้านกระทันหันเลย ก็เลยว่ามาคิดดูว่า โอ้ มาดันแม่แล้วเขาให้กลับบ้านบ่
อืม
แม่ก็คิดอยู่นะ
ไม่เกี่ยวหรอกพี่ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวมันไม่ใช่
เนาะ แต่ว่าก็
คือ
มันใจหาย
ครับ
มีแต่คนกลับบ้านกลับบ้าน
นั่นเลย
แล้วเมื่อกี้แว่วๆก็นี่อีกอดิศรอีกที่ไหนได้เข้าใจกันผิดเอ้
อันนี้ เนาะอันนี้สอนจะไปไหน
ยเอฟ ซีเลยเป็นห่วง ไม่ได้ไปไหนเลย
นี่สอนอยู่สกล
เออ อย่าพูดนะ
ไม่ได้ไปไหนหรอกอืม
ว่าอันนี้สอนก็จะไปนะ
ป้าลองเราหาที่สอนฟังว่าเราบอกว่าที่สอนจะกลับ
เอ้า
ใคร
ไม่จริงนะคะ บางทีก็
คนละเรื่องแล้ว
บางทีก็อาจจะมี เอฟ ซี ปั่นก็มีนะคะ
อืมอาจจะมีคนปั่นอีกเออ
โอ้อย่าฝันเลยค่ะ ขอให้ฝันว่าทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งกันที่วันที่หนึ่งนี่แหละค่ะ
สาธุสาธุอ่ะขอบคุณมากครับป้าจำลองขอบคุณป้าจำลองมาก
สา
ไปไหนกันแล้วนั่นน่ะ
ครับเอ้ย ป้าคำใสไม่ใช่ป้าคำลองนั่นนั่นนั่นป้าคำใสโอเคโอเคครับพูดผิดพูดผิด
ป้าคำใสอย่าไปหาถึงป้าจำลองหลายป้าคำใสก็ยืนโดอยู่
ป้าคำใสกกอกนะคะ
จ้าป้าคำใสนะครับป้า
นี่ค่ะ
ช่องป้าคำใสตอนนี้ห้าพันเหรียญค่ะแม่
คำใสครับสวัสดีครับ